สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่ ราคาโดนใจ เอาไว้ทำการเกษตรทำบ้านสวน หรือเก็บไว้ลงทุนในอนาคตครับ ที่ดินแปลงนี้ครับ รหัสซัด พี ซี อาร์ สองสี่เจ็ดเก้า เนื้อที่รวมกว่า สี่ ไร่ สอง งาน ยี่สิบห้า ตารางวา ขายด่วนในราคาเพียง เจ็ดแสน บาทเท่านั้น ที่สำคัญเลยนะครับ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง นสสี่จ พร้อมโอนทันที ปลูกข้าวได้ปีละ สอง ครั้ง น้ำดี น้ำแรง แต่น้ำไม่ท่วม เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากมีนา มีสวน มีชีวิตเรียบง่ายแต่มั่นคง หน้ากว้างที่ดินถึง ห้าสิบเจ็ด เมตร ลึก หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตร รูปทรงสวย ใช้งานง่าย แปลงนี้อยู่ห่างเพื่อนบ้านแค่ สองร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากชุมชนเพียง แปดร้อยห้าสิบ เมตร เงียบสงบเป็นส่วนตัว แต่ไม่เปลี่ยว เดินทางก็สะดวก ห่างถนนพหลโยธินแค่ สองจุดแปด กิโลเมตร ห่างอำเภอพานเพียง เจ็ด กิโล และขับไปสนามบินเชียงรายแค่ ห้าสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นครับ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วครับ ค่าธรรมเนียมโอน คนละครึ่ง เรียกได้ว่าแทบไม่ต้องคิดนานเลย ถ้าคุณกำลังมองหาที่ดินทำกิน หรือจะเก็บไว้ให้ลูกหลาน แปลงนี้คือคำตอบครับ สนใจโทรได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงไม่มีนายหน้า คุณใบเตย ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า หก สาม สาม สอง ห้า หรือคุณอาวร ศูนย์ แปด แปด สอง สาม สาม สอง สี่ สี่ หก ที่ดินดีๆ แบบนี้ช้าไม่ได้ครับ ใครมาก่อน มัดจำก่อน มีสิทธิ์ก่อน โทรเลยครับ แล้วนัดไปดูที่จริงกัน